เออหมดแก่เว้ย
อืม
เอามือมา
หย่ำบ่ได้
อืม อืมเอามา
อืมไปกินเฮียหลา
ข่อยซักก็เสือกันดิ ข่อยซักต่อ จะไปซักต่อ อืม แม่นเนาะ
ขยันต่อเมื่อ
อืม บ่ยันจังเม็ด อืมบ่ยันจังเม็ด สวัสดีครับ
มาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ได้จุต้อนรับลมหนาวเด้อจ้ะพี่น้องโนลมวอยวอยจ้ะมาเด้อจ้ะเอา เอ้ยเพิ่นผมเพิ่นขึ้นแล้วเด้เพิ่นหัวประหลาดแล้วเด้พี่น้องผมเพิ่นกำลังปลงจ้า
พอผมดกปลูกไร มา
<laughs> มาพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันจ้า
แซ่บๆแล้วกันพี่น้องมา พอมวนหัวกันเลยพี่น้องเด้อ ลุยขออยากแก่ข้าวครับพี่น้อง
ลุย อืมโอเคค่ะ
อืม
อืม กินบ่ค่อยเป็นปานใดเด้นี่
ไปแก่เต้าเคียงหมดแล้วมา
อืม
เสือเสือไปโอ้ย
แล้วมันจะใส่ผักกวางตุ้ง
สุดยอด ซื้อในตลาดตัวเนาะไปเสียฟรี
ติ
สดพี่น้อง อือหือหอม
อืม
กินกระเทียมแก่ข้าวเขาอ่ะ ขอคำ อืม ป้อม
อืม ผักป่ะ
อืม
เอ้าเนื้อไปใส่เบิดป่ะ
อ่ะอืม
แซ่บๆเหมือนกันจ้ะพี่น้อง
มันนี้เบียร์อยากกินตับผมกินเนื้อเสือ กับเนื้อมันเนี่ย นะ เนื้องามพี่น้องงามเนื้อนั่น อืม อืม เออหมดแก่เว้ย
อืม อิหยัง
ยังไงเอามือมา
หย่ำบ่ได้
อืม แก่ยังหน่อย
เอ้าใส่บ่ปากกา
อืมเข้มข้นเผ็ดแห้ง
มาจ้ะพี่น้อง ตับยอน
มือลิ้นฟ้าหรือเพกา มันจะทำให้ลิ้นเผ็ด แล้วก็มันจะออกขมๆมันๆเคี้ยวดีๆไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่ บอกเลย
อืม
อืม
แล้วก็คืออยากหมูกรอบ
อืม ยังก็ อืม
เห็นแม่นวลกิน
กินยัง อืมอยากท้อง
ต้มซั่วหมูกรอบ
มีนี่อยากกินอันนั้นมีนั่นอยากกินอันนี้
เอาว่าแนวนั้น
นั่นปะ
ยังบ่ชินอีกบ่
ก็อยากเว่านี่ละ
ชินได้แล้ว
ก็อยากเว่านี่ละเนาะพี่น้อง
แล้วสิเฮ็ดให้กินบ่ หึ
แขวเจ้าดีอยู่บ่ คันดีเสียได้กิน แค่นั้นแหละเนาะพี่น้อง
กินได้
อืมเอามา
อืมไปกินเฮียหลา
ข่อยซักตัวเสือก็ดี ข่อยซักตัว เจ้าบ่ซักตัว อืม แม่นเนาะ
ไปย่างต่อเมื่อ
อืม บ่ย่านจังเม็ด อืมบ่ย่านจังเม็ด ซักไว้ลืมลืมตาก ตีหนึ่งเที่ยงคืนกะแทนที่สิลุกออกมาเป็นหมู่โว้ย นอนกลนโดดๆเลยอะ
อืม
มันดึกเนี่ยออกเป็นเพื่อนหน่อยบ้วน ทำคลิปอยู่ ใจด้วยไรเห็นแต่เขาไปเบิ่งเขาไลฟ์สด
อ๋อ มันคือการศึกษา
ลึกตลอด อืม
เราก็ต้องไปเบิ่งช่องนั้นช่องนี้เด้ ที่จับโทรศัพท์นั้นบ่แม่นว่าเล่นโทรศัพท์เด้อ้วนทำงาน
โอ้ บ่กดของมาเฮือนกันแน่ล่ะใครแน่ล่ะ
ฮะ
เบิ่งแล้วมื้อเช้าของมาส่งล่ะ เจ้าเอาหยังมา
<laughs> อย่าเว้าความจริง
เชื่อบ่คันคันเจ้าบ่ใส่บ่ของที่เจ้าสั่งมานี่เป็นโกดัง เจ้าได้ไล่ขายพร้อมเชื่ออยู่บ่
อืม
อืม โอ้ตรงๆนี่ล่ะ
<laughs>
เสื้อผ้าเบิ่นโพดพี่น้องพี่น้องเสื้อผ้าก็เป็นกุลุด
อย่าเว้าแนวนั้น กูหลุด <chuckles>
อืม ว่ามันไปเที่ยว ต่างประเทศได้ สี่ห้า ปี
แต่ทำไมใส่ชุดเดิม
บ่สั่งมาอย่างเดียว
ๆเนาะ
ของทำความสะอาดอะไรที่มันเกี่ยวกับความสะอาดบ่สั่งมา
ป้าก็สั่งเองได้
อืม อืม
อืม
มันถึงเวลาป้าสั่งแล้วเหรอ
ใช่ไหม ฮะ
ถึงเวลาป้าสั่งแล้วเหรอ
ไม่ได้
อืม
ไม่สั่งเปลืองตังค์
อืม จุดเป็นว่ามันทางมา โลหนึ่งลูกสองตัว เอาเข้าไปไม่ไม่แพงนะ ตัวละร้อยคนละ เก็บมา สิบตัวมันอะไรบ้างเนี่ยตัวละร้อย
มันคุ้ม
คุ้มเนาะอืม
อืม
มันคุ้มครับ
มันคุ้มนะ อืม
ว่าจะกินจูแซ่บๆเปิดประเด็นมากกับที่บอกซะหรอ
บ่กินจ้ะ
อืมให้บอกซะเถอะนะพี่น้อง
มื้อนี้ก็เว้านัวหัวม่วนเด้อจ้า
ผู้ใดเป็นเนี่ยอืม ผู้ใดเป็นคือเธอเนี่ย
เป็นหยัง
เป็นคือกันวะ
เป็นแม่บ้านมาเรื่อยเลยบ่
อืม เป็นคือกันบ่พี่น้อง
ตื่นขึ้นมาก็ กวาดบ้านถูบ้าน
อืม คะแนนจะบ่หลอกมากวันนี้ช่วงนี้บ่หลอกซอย
เดี๋ยวเนี่ยแบบเป็นคนเฮ็ดเองบ่ได้จ้ะพี่น้อง
<coughs> โอ้ยบาปนะแม่ อืม ว่าบ่ดี ขอเสื้อนี่นะขออย่างนี้พี่น้อง จมฮอดสิ้นเดือนขวบเก่ากับบ่พอบ่เศร้า
เอา มันไม่ดีต่อสุขภาพลูกก็บอกอยู่
ใช้ทำงานฆ่าเชื้อนี่ไหมเนี่ย เออใช้ฆ่าเชื้อด้วย
ใส่เงิน ก็ตอนหน่อยเถอะวะ
เห็นบ่ ทันกันอะไรได้เนี่ย
อืม
อืม ผู้ใดเป็นแบบนี้เนี่ยพี่น้อง ชีวิตครอบครัว เถียงกันไปเถียงกันมาผมต้องยอมเขาอีก คนว่าเนี่ย เจ้าบ่เบิ่งบ่เขาเจ้าโพดขึ้นเรื่อยๆผู้ใดเสื้อเมียผู้นั้นเจริญ
อืม อืม
แม่นอยู่บ่ เจริญ
เจริญเด้อ
เดี๋ยวออกกำลังกายคู่มือคู่มือ
เอ้าอ้วน ถามเนี่ย มีพี่น้องถามแบบอยู่กันมาตั้งนาน เคยทะเลาะกันไหมมาฮะ
คู่มือ
ทะเลาะกันบ่ฮะ
คู่มือ
ยังเกาะ
คู่มือ
ไผทะเลาะนำเจ้า
เจ้า
บ่มีเด้อ
เขากินยาเขาเลยกินสามละสามเวลาหลังอาหารแต่อีนี่เอาทุกเวลา
อืม อืม <laughs>
อืม เดี๋ยว หาของเบิ่นกับป้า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 อืมถึงเบิ่นกูป้าป้านี่แล้วหลวด
ข้อยบ่เคยทะเลาะนำเจ้าเลย
แกเอื้อมมือนี่เอื้อมเอื้อมมือเนี่ย ป้าป้าแต่ว่ามันเออไปหอมแน่นะ เอานี่ให้หน่อยดู บอกแล้วว่าอย่าเอาเรื่องกินบ่แซ่บมา ว่าสิกินเบิดเคียงกับบ่แซ่บ
อยู่ว่าแนวนั้น อืม บ่แซ่บอื้อหือ
อืม
แซ่บคือกัน
มา บ่แซ่บนะ กินมาแซ่บ
เอาอ้วนมันขมขื่นปานนั้นบ่
ๆขึ้นเบิ่งเอาเอง กินมาแซ่บๆอยู่จะบ่แซ่บขึ้นเบิ่งเอาเอง
เราอยู่ด้วยกันมาตั้งยี่สิบปีนะ
อืมนะขึ้นเบิ่งดี
มันต้องอดทนปานนั้นเลยบ่ป้า
ๆโอ้ มันจะมือแรก
มื้อแรกเคยเป็นจั่งใด
มือแรกเป็นได้มือนี้ก็เป็นจังซั่นเออ แค่นั้นเด้
แสดงว่า อ้วนรักที่เบียร์เป็นอย่างนี้
ผมว่ามันหาอย่างเนาะของ
ขอบคุณนะคะ
หาพี่น้อง คันผู้ใดหาหักของง่ายๆนั่นบ่จะอึดไผหยัง หาเนี่ยมันอย่างๆมีไผหยัง
บ่คือหมู่ว่ะ
เนาะ ลงเนี่ย เอาไปก็เอามาขึ้น
เว้าไป เจ้าก็ได้เนาะ
มันเนี่ย โอ้ย ขาดข้าวเหนียว คุยจะบาทนี่ข้าวเหนียว
อืม
เอาพี่น้อง ว่าจะกินแซ่บ อยู่หวานบอกมากกับกินบ่แซ่บครับ
เอ้า
เอากินมือไหม เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้เอาเนื้อจุมาฝากพี่น้อง เว้ามัวนัวเว้านัวหัวมวนกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่มักกะกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้มักกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ครอบครัว ยิงเป็ดเซเวอร์หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่นำเด้อพี่น้องครับคันบ่มีพี่น้องก็บ่มีพวกผมมื้อนี้ละเอ้าเอาตรงนี้ละสำหรับมื้อนี้ผมก็หนุ่ยเบียร์ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ